สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม ที่ผมชอบตั้งแต่เด็กเลยนะครับผม นั่นคือเกม Elevator นะครับ ที่แปลว่าลิฟต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ Action นะครับผม นี่เกมนี้นั่นเองนะครับ เป็นเกมแนว สายลับจารชนนะครับ เข้าไปสืบข้อมูลนะฮะ แล้วก็บุกเข้าไปทำภารกิจนะครับผม และหลบหนีออกไปให้ได้นะครับ มาแล้วนะครับผม ตัวเกมนะครับอ้าวกดผิด ก็จะเดินไปนะครับผมตามทั้งห้องต่างๆนะครับผมสามารถกด ยิงกระสุนในตัวของปืนนะครับ เพื่อให้ไฟดับได้นะฮะแล้วก็เราจะได้คะแนนมากขึ้นนะครับผม ตัวเกมก็จะเริ่มชั้น 30 นะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับผม ในช่วง 10 ชั้นแรกก็จะคล้ายๆกันก็คือ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอเคนะครับ เรายิงโคมไฟให้โดนศัตรูได้ด้วยนะ จะได้คะแนนเพิ่มเหมือนกันนะครับ พอผ่านประมาณ 10 ชั้นปุ๊บก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องรวมแล้วครับ ไม่ใช่ห้องแยกแล้วครับผม ถ้ากดขึ้นหรือลงก็จะขึ้นลิฟต์หรือลงลิฟต์นะครับ อันนี้ก็กดผิดแต่กี้ <laughs> จะเดินไปทางขวาเผื่อไปกดขึ้นนะครับผม ปึ๊บลงมาครับผมห้องแดงต้องเก็บทุกห้องนะไม่งั้นจะผ่านด่านไม่ได้นะครับ ห้องแดงจะเป็นห้องเบาะแสที่เรามาขโมยเบาะแสนะครับผมก็จะได้คะแนนด้วยนะครับ500คะแนน ไอ้อันนี้มันมีเส้นเชือกของลิฟต์บังนะครับ ก็เลยยิงทะลุไม่ได้โอเค ไปต่อ นี่ห้องที่2แล้วทำไมไฟดับแป๊บนึงเผื่อศัตรูจะได้มองไม่เห็นเรานะครับผม ยิงยิงยิงนะครับโอเคประมาณมี5ชั้นปุ๊บ5ชั้นถัดไปนะผมศัตรูจะเริ่มแบบนี่แหละเราบี้มันซะหน่อยนี่ สามารถที่จะใช้ตัวของ ลิฟบี้ได้นะแต่นี้มันศัตรูมันเก่งเลยเดี๋ยวไฟดับก่อนมันจะได้ไม่เห็นเราครับโอเค บี้มันโอเค ห้องนี้เป็นห้องพวก dark room นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่าศัตรูเห็นเราด้วยนะห้องนี้นะครับเหมือนเขามีกล้องอินฟราเรดอะไรสักอย่างเนี่ยในการมองเราในที่มืดได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็อันตรายนิดนึงครับแล้วก็ทางเดินค่อนข้างไกลนะครับ เป็นห้องแบบโซนกึ่งๆ VIP อ้าวตายเฉยอันนี้ศัตรูโง่นะ โอเคไปต่อครับ เฮ้ยแย่แล้วลิฟต์ลงไปก่อนอันตรายแล้ว แล้วพอเราลิฟต์ลงอ่ะเราเรียกลิฟต์ขึ้นมายากด้วยนะช้ากว่าจะขึ้นมานะครับอ้าวพลาด ยิงตอนไหนวะโดนสวนเหรอโหตายเฉย นะครับโอเคไปต่อก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องรอลิฟต์ไป คือโซนแถวนี้มันเป็นโซนเสี่ยงอ้าวพลาดอีกแล้ว เดินไปไม่ได้นะครับตรงนี้เพราะว่าติดเชือกลิฟต์นะครับผมเขาไม่ใช่ลิฟต์สลิงใช่ไหมสลิงลิฟต์ครับก็เราไม่สามารถเดินทะลุไปได้นะต้องรอลิฟต์ก่อนนะครับผม ไอ้ตรงนี้แหละพื้นที่เสี่ยง คือผมอะรู้สึกว่าโซนประมาณ4ชั้น5ชั้นเนี้ยเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ถ้าเราแบบ พลาดก็คือตายง่ายๆเลยเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันจะบุกมาแล้วยิงกระสุนเราเยอะแล้วถ้าเรายิงแบบกระโดดหลบหรือว่ายิงไม่ทันก็จะตายแบบนี้แหละนะครับเป็นโซนที่ผมตายค่อนข้างบ่อย โอเค ลงไปเรื่อยครับโอเคอันนี้เบาะแสต่อไปครับผม ไม่รู้ว่ามันเก็บเบาะแสอะไรที่เดียวกันนะในตึกเนาะต่อมามันเก็บเบาะแสทุกที่นะครับผมหรืออาจจะมีหลายภารกิจในที่แห่งนี้แล้ว จับพลัดจับผลูเจอกันหมดเลยก็ได้นะเฮ้ยจัดการไปต่อยาวๆเลยอันนี้ไปดับไฟหน่อยครับโซน5ชั้นสุดท้ายแล้ว โอเค พอลงชั้นล่างๆครับผมมันจะไม่มี high speed lift และมันจะเป็นลิฟต์หลายๆลิฟต์รัวๆแล้วครับ คือเหมือนชั้นล่างๆห้องมันไม่เยอะนะครับผม อาจต้องการอาจจะได้แบบเป็นไม่รู้เหมือนกันว่าหลักการสร้างลิฟต์สร้างห้องเนี้ยมันเป็น หลักการโรงแรมแบบไหนหรือเปล่านะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ก็รัวๆลงไปนะยาวๆอ้าวนี่ติด <laughs> ดันมี2ลิฟต์คู่กันอย่างนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามีใครออกแบบโรงแรมแบบนี้ป่ะนะคือมีลิฟต์2ตัวนะครับขึ้นลงนี้ แต่ทำให้เราเดินทางยากครับ นี่ไปต่อเลยสบายๆครับชั้นหนึ่งแล้วเฮ้ยโดนยิงไหมโอ้ยหลบทันโอ้โห control ลิฟต์อ้าวพลาดเนี่ยโดนขาตายครับผม คือมันจะมีจังหวะพลาดแบบนี้เยอะนะครับ เอาละวิ่งยาวๆเลยแล้วกันจบแล้วนี่เนาะเราเก็บเบาะแสครบแล้ว ลิฟต์ตัวเดียวยันลงล่างสุดเลยครับจบ เย้เคลียร์ได้แล้วนะครับผม มันลงชั้น B1 แล้วก็หนีไปได้ครับ ไอตัวคนร้ายก็ไม่ยอมมาดักเราโจมตีเราตรงนี้เนาะ ด่าน2มา ด่านถัดไปครับเวลาด่านเพิ่มขึ้นเนี่ยตัวห้องที่เราต้องสืบหาข้อมูลมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ คือไม่ใช่แค่แบบจำนวน5ห้องแล้วจะเป็น6ห้อง7ห้อง8ห้องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมและสูงสุดอยู่ที่10ห้องนั่นเอง ก็ น่าจะเล่นไม่ถึงนะผมว่าเกมนี้มันยากพอสมควรนะครับแต่เราก็มาเอาใจช่วยกันนะว่าผมจะสามารถไปถึงด่านไหนได้นะครับ โอเคเจอห้องแดงแรกแล้วเฮ้ยอันนี้มีเส้นกั้นพอดีสบายแล้วยิงตัวไม่ได้หรอก นี่ได้ของครับผมลงลิฟต์ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวกันนะจะโดนไหมเนี่ย รอก่อนรอจังหวะรอจังหวะขึ้นไปหมดแล้วเยี่ยม คือบางทีต้องอาศัยจังหวะดีๆว่าแบบเฮ้ยเราจะลงดีไหมหรือล่อศัตรูยังไงดีเพราะศัตรูเห็นเราไงไม่ใช่วิ่งขึ้นลิฟต์มาเจอเราเนี่ยฮะยิงรัวเลย นี่เราจะตามมาล่ะตามไหมล่ะตามไหมล่ะมาลงมาดิตามมาดิ เฮ้ยตามมาด้วยเตรียมโดนยิงแล้ว พวกนี้มารยาทดีนะครับผมตอนอยู่ในลิฟต์ไม่โจมตีนะครับไอตอนอยู่ในบันไดเลื่อนจะไม่ยิงนะครับผม เฮ้ยตายไหมเนี่ยโอ้ยรอดก้มทัน เป็นคนร้ายมารยาทดีนะครับผม ดับไฟหน่อย บี้ไปนะครับ จริงๆเป็นเกมที่โหดร้ายทารุณมากเลยถ้าเกิดเห็นภาพแบบไม่ใช่ภาพแบบ8บิตนะ จะเห็นว่าการบี้เอาลิฟต์บี้เนี่ยคือโคตรเฮ้ยแย่แล้วโอ้โหมันติดตัวเรามันยิงไม่โดนครับตอนแรก เอาละ เนี่ย เฮ้ยเกือบตายอีกแล้วโอ้โหเฉียดตลอดครับ คือมันอยู่ในยืนในตำแหน่งใกล้เคียงกันแล้วมันยิงกันไม่โดนนะฮะเพราะมันทับ layer กันกระสุนปืนเรามันเนี่ยกระสุนปืนเราต้องแบบนี้ บี้ก่อน ไอตัวนั้นมันไม่หันมายิงเหรอขอบคุณครับถ้าหันมายิงรัวๆนี่คือเราตายแล้วลงไม่ได้นะครับผมเป็นบั๊กเลยทันที จริงมันจะเรียกว่าบั๊กก็ไม่ได้หรอกมันเรียกว่าเป็น glitch ของเกมแล้วกันว่า ศัตรูมันเลือกทำแบบนี้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาแบบนั้นนะครับ ไปลงลิฟต์รัวๆไม่มีอะไรแล้วชั้น11ไปเร็วๆวิ่งเร็วทันไหม ทันครับทัน มา ดับไฟก่อน ฮึบเข้าไป โอเคได้อีกหลักฐานหนึ่งครับ ไฟติดเร็วจัง จะบอกว่าช่างไฟที่นี่ซ่อมไฟเก่งมากนะคืออุ้ยมันเริ่มยิงรัวแล้วอะ เดี๋ยวนะมันยิงรัวเป็นฝนเลยตะกี้นะครับ ไปชั้น9ครับชั้น9ไปต่อฮึบเก็บ ฟ้าบ สบายๆครับเฮ้ยออกมาทันไหมเนี่ย อ้าวตายเนี่ยจังหวะแบบนี้แหละที่แบบออกมาแล้วเจอมันพอดีครับโชคดีที่ได้ตัวอัพแล้วนะคือคะแนน 15,000 เนี่ยจะได้อัพ1อัพนะครับ แล้วน่าจะขึ้นไปทุกๆอีกประมาณสัก10,000หรือ 15,000 ประมาณนี้จะได้อัพอีกเรื่อยๆนะครับ ศัตรูตะกี้ยิงมาเป็นฝนเลยนะ เลยครับผมเป็น Gatling gun เลยนะคือไม่รู้กระสุนปืนพกหรือว่า Gatling นะครับ ตรงนี้ก็ รอไปเรื่อยรอไปเรื่อย มาแล้วโอเค จะไปได้ไหมเนี่ย เอ๊ะรอก่อนยั่วยั่วเดินมาดิ ไม่เดินมาฮะ จะรอดไหมเนี่ยโอเครอดครับ คือบางทีมันก็เป็นจังหวะที่แบบเสียวไส้นะนิดนึง สุดแล้วอ่ะอ๋อต้องรอครับเนี่ยเดี๋ยวเดินเรียนสุดปุ๊บลำบากแล้วเอ้ยลงไม่ได้มันเป็นลิฟต์เบิล จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาแล้วโอเคไปทางขวา ศัตรูยืนอย่างนี้ผมไม่รู้จะหลบยังไงเลย เอาไงดี โอเคมันขึ้นลิฟต์มาแล้วรอไปครับ โอ้ห้องอยู่ตรงนี้พอดีเลย ฮึบ แล้วมีลิฟต์ตัวเดียวนะที่ลงไปถึงชั้นล่างสุดได้นะครับ โอ้แล้วเราต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยกว่าจะลิฟต์จะสุดท้ายจะมาโอ้โหเรายืนรอเลยครับ ยืนยิงรัวๆครับรอไปครับ ใครมายิงทิ้งหมดอะเนี่ยกระสุนถ้าเกิดกระสุนมีจำกัดนี่คือตายแน่นอนครับโชคดีสมัยก่อนเกมไม่มีกระสุนจำกัดหรืออะไรแบบนี้เนาะ ก็เล่นได้ยาวๆครับโอเคผ่านแล้วไปเลย เอาละเดินไกลนิดนึงจอดรถไว้ไกลหน่อยครับ แต่เราสามารถปฏิบัติการสำเร็จนะครับผมวิ่งวันหนีไปวัน เย้ ด่าน3ครับมา ดับไฟก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ ช่วง10ชั้นแรกผมไม่ค่อยกลัวนะไม่ค่อยมีอะไรแต่พอตั้งแต่ช่วงที่แบบเป็นโซนมืดกับโซนไอ้ลิฟต์เยอะเนี่ยยากแล้วนะครับเกมก็จะเป็นระดับความยากแบบนี้ไปเรื่อยครับแต่ว่าความยากของเกมคือเราต้องไปอ๋อห้องนี้ดันกวนมาอยู่ทางขวาอีกนะครับ คือมันจะ randomize ตัวนี้มานะดังนั้นก็แต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้กวนมากเลยห้องแดงต้องอยู่ข้างบนเนี่ยต้องลงข้างล่างก่อนแล้วขึ้นลิฟต์เนี่ย รอให้มันลงมาก่อนยิงให้ตายก่อนโอเคปลอดภัยแล้ว คือมันเป็นจุดที่แบบเล่นยากนิดนึงอ่ะ มันก็คือเกมเอ้ยโอ้ยรอดเออใช่มีสลิงอยู่ตรงนี้ โอเค ลงลิฟต์ลงบันไดเลื่อนไปกัน ผมมาชอบเกมนี้มากตอนเด็กๆเพราะผมรู้สึกว่ามันสนุกมันได้ action ได้เล่นจริงๆจังๆคือเพลินอะเรียกว่าเพลินแล้วกันครับ แต่ว่าก็ยากนะคือเราอาจจะไม่ได้เล่นแบบไปด่านท้ายๆได้แต่ว่าสำหรับผมคือผ่านด่าน1ด่าน2แล้วเล่นหมดไปเรื่อยๆก็สนุกดีนะครับเพราะมันก็มีแค่นี้แหละนะครับเกมสมัยก่อนมันไม่จำเป็นต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อเรื่องอะไรมากมายครับแค่สนุกกับมันก็พอแล้ว นะความสนุกอะคือเป็นสำคัญของการเล่นเลยครับอันนี้ผมว่าจะตายตรงนี้แหละ ไม่น่าลงไปได้อะ มันไม่ยอมมาที่ทำไงดี จะล่อมันลงมาดีไหม รอดเว้ย อันนี้บางทีก็ต้องวัดใจนะ ไปครับเบาะแสเก็บเรื่อยครับเฮ้ยแย่แล้ว ซ้อนช่องเดียวกันโอ้โหรอดรอดรอด รอดไหมรอดไหม นี่แหละตรงนี้แหละรอดไหมโอเคยังรอดอยู่ครับ เอามาไป เราโดนลิฟต์ดีบตายได้ด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ โอ๊ย อะไรวะ โอ้โหกระสุนมันสีเดียวกับลิฟต์ตายเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Elevator Action นะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรนะครับติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปครับผมแล้วเจอกันครับเย้สนุกมากๆเกมนี้ผมชอบมากเลย